โอ้โห เมื่อคืนนี้เป๊ป กัวเดียล่าครับกุมขมับเลยครับแมนซิตี้แพ้กับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สไป2-1นะครับ หลังเกมเป๊ปก็โอดโอยเลยครับบอกว่ามาเตโอโคซิสแล้วก็รูเบนดิอาสเนี่ยช่วยเกมรุกไม่มากพอนะครับเมื่อคืนนี้เห็นได้ชัดเลยนะ เป๊ป กัวเดียล่าครับกุนซือของแมนซิตี้ผิดหวังผลงานที่แพ้วูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ส 2-1 นะครับไม่พอใจรูเบนดิอาสแล้วก็มาเตโอโคซิสที่เติมขึ้นไปช่วยเกมรุกเพื่อกดดันแนวรับของวูฟไม่มากพอ เป๊ปนั่งดูเกมอยู่บนสแตนนะครับเพราะว่าติดโทษแบนเขาให้สัมภาษณ์หลังเกมไม่พอใจวิธีการเล่นของลูกทีม โดยเฉพาะตอนที่วูฟแฮมป์ตันเนี่ยถอยลงไปเล่นเกมรับในระบบ 5-4-1 นะครับ เป๊ปก็บอกหลังเกมบอกว่า เมื่อพวกเขาตั้งรับกันได้ดีโคซิสกับรูเบนดิอาสจะเล่นเกมรุกกดดันตรงกลางของแนวรับคู่ต่อสู้ซึ่งพวกเขาไม่ได้ทำเลยนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงยากขึ้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เป๊ป กัวเดียล่าได้พูดถึงมาเตโอโคซิสแล้วก็รูเบนดิอาสบอกว่าไม่ได้ช่วยกันกดดันเกมรับของคู่แข่งเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ครับไม่ได้แบบโอ้โหบู๊ดุดันนะ ไม่ได้ปั่นป่วนกองกลางคู่แข่งไงมันเลยดันเกมขึ้นยากสำหรับแมนซิตี้เมื่อคืนนี้ครับโอ้โหเสียไปเลยครับเสียให้กับวูฟไป 2-1 แพ้จนได้ครับชุกแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม